วันนี้เป็นวันที่ห้าอาทิตย์ที่ห้า มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันพระที่แล้ว เดือนสามดับ หลวงพ่อลงไปกรุงเทพ ไป งานที่ว่าทอดผ้าป่าสามัคคี วันเสาร์ เป็นวันอุโบสถของพระด้วยได้ไปลงอุโบสถที่สวนแสงธรรม ก็พระทั้งหมดก็ สิบกว่ารูปวันนั้นอ่ะออกลงโบลงโบสถแต่เช้ามืด พอตกตอนเย็นก็มีการ ประชุมไหว้พระ ที่สวนแสงธรรม หลวงพ่อไม่ได้ อยู่วัดในช่วงนั้นแต่วันนี้ก็ หลวงพ่อก็คิดเหมือนกันเอ น่าจะลงไปพบลูกหลาน ห่างเหินกันมากเกินไปก็ไม่ดี เพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้ลงมาแต่ถึงยังไงให้ครูบา เตรียมเตรียม mp3 เปิดด้วยนะ แต่ถึงยังไงก็ตาม พวกเราทุกๆท่านศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์ อยู่ณสถานที่ใดอย่าลืมตัว อย่าไปหลงละเลงจนเกินไปอย่าลืมตัว ให้อยู่ในกรอบหลักพระธรรมวินัย ได้อยู่ในศีลในธรรม พวกคณะศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกัน ที่เป็นศิษยานุศิษย์และเป็นศรัทธาญาติโยมของหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ได้ แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้พวกเรา หลงละเลง ให้พวกเรารู้เท่ารู้ทัน รู้มันรู้ตัวรู้เขารู้เรา รู้ชีวิตของเราจะยืนนานไปสักเท่าไหร่ อันนี้คือ หลวงพ่อ บอกกล่าวให้พวกเราฟังย้อนหลัง ดูก็ได้ พระเณรลูกหลานก็เหมือนกัน เราอยู่ณสถานที่ใดให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยนะลูกหลาน พระเณรนะ ไม่ถึงร้อยปีแล้วต่างคนก็ต่างไป ให้ประกอบคุณงามความดีอย่าไปหลงในลาภในยศในสรรเสริญ สรรเสริญก็ปากของเขา ลาภยังไม่พอเหรอยังไม่พอกินเหรอยังหิวอยู่เหรอ หลวงพ่อว่า <coughs> พวกเราเพียงพอ เรื่องลาภเรื่องยศก็เป็นพระก็พอแล้วล่ะ หลวงพ่อพาพอนะหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่ออิน พอแล้วเรื่องยศ สรรเสริญก็อยู่ในปากของเขา ถ้าเขาเราทำไม่ดีถึงเขาจะสรรเสริญก็เท่านั้น ถ้าเราดีเขาจะนินทาก็เท่านั้น เพราะอะไรเพราะอยู่ในปากของคนอื่นเขา เราต้องมองดูตนเองอยู่เสมอ ว่าเราขาดเหลือขาดตกอะไรอยู่ในหลักพระธรรมวินัย อยู่ในกรอบของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติบัญญัติศีลและวินัยขึ้นมาแล้ว เราขาดเหลือขาดตกอะไรไหม ถึงว่าเขาว่าเราจะเป็นให้เราเป็นผู้ลืมตัว เขาก็เป็นปากของเขาแต่เรามองดูตนเองอยู่เราลืมตัวที่ตรงไหนวะ อย่างนี้แหละ หรือว่า เราคิดถึงความตายของตนเองไว้อยู่เสมอ อีกสักวันหนึ่งข้าจะต้อง หนีจากโลกนี้แน่นอน เราต้องการอะไรบ้างต้องการลดลาภใช่ไหม ต้องการยศใช่ไหมต้องการสรรเสริญ เยินยอใช่ไหมอันไหนถูกรู้ไหมอันไหนผิดรู้ไหม อันไหนควรรู้ไหมอันไหนไม่ควรรู้ไหม อันไหนบาปอันไหนเป็นบุญอันไหนเป็นคุณอันไหนเป็นโทษ สิทธิ์ของเราอยู่ในสถานะไหนเดี๋ยวนี้เราอยู่ในสถานะไหนรู้ไหม ในให้มองตนเองอยู่เสมอนะ ถ้ามองตนเองไว้อยู่เสมออย่างนี้แล้วนะ สิ่งไหนที่มันถูกต้องสิ่งไหนที่มันเป็นธรรม สิ่งไหนพิจารณา ที่จะถอดถอนกิเลส ภายในจิตในใจของเรา เราเดี๋ยวนี้ เราเพียงพอหรือยัง บริบูรณ์หรือยัง หรือขาดตกขาดเหลืออะไร การภาวนาของเราจิตใจของเราบริสุทธิ์อยู่ในระดับไหนเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราเอง ในการเป็นอยู่ของเรา แนวดูแนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น หรือแนวปฏิปทาของหลวงตาหลวงปู่ล่า พาดำเนินมา เรา หย่อนมากเกินไปใช่ไหม หรือเราเกินไปใช่ไหม การคบกับคู่คนของเราเนี่ยจนไม่มีขอบมีเขตอย่างนั้นใช่ไหม และการพูดเป็นบ้าน้ำลายจนเกินไปอย่างนั้นใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องตรวจตราดูตนเองเสมอแล้วต้องมองดู แนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พาดำเนินมาอันนี้แปลว่า ครูบาอาจารย์เดินตามแนวแถว เดินตามพ่อพ่อก่อตามครูนะ อันนี้เราก็ต้องมองอีกเหมือนกัน แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะเดินผิดตา ผิดแปลกแตกต่างหลักพระธรรมวินัย ใช่ไหม อันนี้เราก็มองดูแล้วไม่เห็นผิดที่ตรงไหนเดินตามแนวแถวของพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลและวินัยอย่างไร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้รักให้เคารพ ในสิกขาบทวินัยที่พระพุทธเจ้า ที่ท่านได้วางเอาไว้แล้ว เพราะนั้น มาถึงพวกเราพวกเราก็ให้มอง ให้มองดูตนเอง ให้มองพวกเราเอง เพราะนั้นหลวงพ่อมองดูแล้วนะ หลวงพ่อก็มั่นใจว่าเราเดินตามแนวแถว ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามที่เราพวกเราตั้งแต่สร้างวัดมานะ ตั้งแต่ตั้งวัดมาตั้งแต่สร้างวัดมา เราก็เดินมาอย่างนี้เดินปฏิบัติมาอย่างนี้เราก็มองตามแนวแถว พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือพวกเธอท่านทั้งหลาย ที่เห็นว่า จุดนั้นจุดนี้นะพวกเราอ่อนอ่อนด้อยนะหลวงพ่อนะ ไม่น่าจะถูกนะ หลวงพ่อก็จะฟังจากพวกท่าน ศรัทธาญาติโยมไม่ใช่แต่เฉพาะพระศรัทธาญาติโยมด้วยนะแต่ถ้าว่าหลวงพ่อเองเหมือนกัน อยู่ในสถานะอย่างนี้หลวงพ่อก็จะเตือนเออพวกเรานะ อย่าออกนอกลู่นอกทางตามแนวแถวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ การอยู่การฉันก็อยู่ในกรอบ ฉันดิบฉันดีขนาดไหนก็เถอะ จะฉัน ออกนอกลู่นอกทางไม่มีธุดงควัตรเลย มันไม่ใช่แนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนอะพาลูกพาหลานทั้งหลายนะ ฉันไปแล้วก็เท่านั้นแหละ ไม่ใช่เป็นสวรรค์วิมาน เลี้ยงดีขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะ เลี้ยงร่างกายอิ่มหมีพีมันขนาดไหนก็เท่านั้นแหละ อีกสักวันหนึ่งก็เห็นฟันหลุด ตาฝ้าฟางหูตึงผมงอกผมขาวหนังเหี่ยว เดี๋ยวก็เจ็บไข้ได้ป่วยผลในสุดก็ตาย ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ นี่แหละให้เลี้ยงพอประมาณอย่าลืมตัวนะ แต่ถึงยังไงเรามาอยู่ในสถานะนั้น อยู่ในสถานะนี้อยู่ในกรอบนี้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยอย่างนี้ ให้ให้เราอยู่ในหลัก ในกฎในเกณฑ์นี้นะ หลวงพ่อมีแต่แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวพระลูกพระหลาน น้องนุ่งทั้งหลาย เพราะนั้นหลวงพ่อเอง คิดว่า พาดำเนินมาเนี่ย แล้วมันผิดแปลกแตกต่างที่ตรงไหน หลวงพ่อเองก็ได้มองมองอยู่นะพระลูกพระหลานก็พร้อมกัน เ เรื่องกฎระเบียบเรื่องธรรมวินัย การเป็นอยู่ จากนั้นเรื่องแนวความคิด หลวงพ่อก็เน้นหนักว่าแนวความคิดของหลักของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินพาดำเนินมาอย่างไร ก็ให้ตั้งอกตั้งใจ ภาวนาเนี่ยเรื่องสมถะคือทำจิตใจให้สงบ จะทำยังไงจิตใจของเราจึงจะสงบ ให้เรามีความตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานคือความตั้งใจมั่นนะ ว่าตั้งใจมั่น ข้าพเจ้ามาบวชในคราวนี้ครั้งนี้ มาอยู่ในวัดแห่งนี้อยู่กับหลวงพ่อนี้ เรามุ่งหวังอะไร มีแต่ว่ามุ่งมุ่งหวังเพื่อหาทางพ้นทุกข์เพื่ออยากจะ ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อภาวนาทำจิตใจให้สงบเป็นเบื้องแรกซะก่อน หลวงพ่อก็แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวว่าพระลูกพระหลานทั้งหลายนะ ถ้าพวกเราจิตยังไม่สงบนะยังไม่เห็นผลแห่งจิตสงบนั้น พวกเรายังมองไม่เห็นอย่างอื่นนะ เพราะนั้นเราต้องรู้รส แห่งความสงบซะก่อน ถ้าจิตใจของเราได้รับความสงบ จิตใจเป็นหนึ่ง จิตใจเน่ง จิตใจได้รับความสงบเป็นอัปปนาสมาธิ จากนั้นเราจึงจะรู้รสว่าการบวชมาคราวนี้ครั้งนี้ เราได้สัมผัส สมาธิที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เราจะได้ริมรสตัวนี้เป็นกำลัง เป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานจากนั้นเมื่อเรา ได้จิตสงบแล้วเนี่ย เป็นพื้นฐานรู้แล้วรู้รสแห่งความสงบแล้ว เนี่ย ความหมั่นขยันหรือความตั้งใจระดับต่อไปภายภาคหน้ามันจะมีเอง แต่ถ้าว่าพวกเรายังไม่ได้รับความสงบเหมือนกับเรา ไปทำมาค้าขายเคว้งคว้าง ไม่ได้กำไรไม่รู้ขาดทุนกำไรอย่างไร มีแต่ขาดทุนตลอด เราจะมีกำลัง เราจะมีแก่จิตแก่ใจ อย่างไรที่จะทำมาค้าขายจุดนั้นนี้ก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเรา เข้ามาแล้วตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจภาวนา มีความตั้งใจมั่นมีสมาธิ จากนั้นก่อนตั้งจิตอธิษฐานในจิตใจเอาเถอะ ข้าพเจ้ามาคราวนี้เสียสละ จะนั่งภาวนา ตลอด สามสี่ห้าชั่วโมงเราจะเดินจงกรม ในขณะที่นั่งและเดินนะข้าพเจ้าจะไม่ให้จิตใจของเราหลุดออกจากสมาธิ เราจะบริกรรมกรรมฐานไหนเราจะยึดในกรรมฐานนั้นอย่างมั่นคง เเราปล่อยจิตปล่อยใจมามากต่อมากแล้วเราเชื่อในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เชื่อ ในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่ว่าข้าพเจ้ายังไปเดินไม่ถึง เชื่อที่ว่าพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีข้าพเจ้ายังไม่ได้ริมรสแห่งความสงบ แต่เอาเถอะข้าพเจ้าจะ พยายาม ให้สติอยู่กับตนเอง ตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเคยประพฤติปฏิบัติมาจากนั้นก็ให้อยู่กับตัวเองเถอะ เออบังคับดูสิ มันจะเป็นยังไงให้มันเป็นดูสิมันเป็นยังไง จะได้รู้เนี่ย นี่แหละแปลว่าเป็นผู้ใส่ใจสนใจ ในเมื่อเราใส่ใจสนใจเอาจริงจังอย่างที่หลวงพ่อพ่อได้พูดได้กล่าวนะ ลูกหลานก็คงจะเห็น ไม่เห็นมากก็ต้องเห็นน้อยวี่แววแสงสว่าง เข้ามาสู่จิตใจของพวกเราแต่ถ้าว่าพวกเราไม่ได้ใส่ใจอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ เเราไม่ได้ฟังไม่ได้เชื่อแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วนะ พวกเราก็เหมือนกับมาที่ไรก็คว้าน้ำเหลวมาหลองจ้องแจงมาแรงแจงจ้องไปเลย เออผลในสุดก็เลยเหมือนกับ เราไร้สภาพไร้ ความตั้งใจ ไร้ศรัทธาไร้ปัญญา มันไร้ไปหมดเลยทีนี้ เพราะเราความไม่ตั้งใจมั่นมันไม่มี อันนี้เราก็ยึดแนวแถวที่องค์หลวงตาแต่องค์อื่นก็มีหลวงพ่อก็มีแต่จะมาพูดให้ ลูกหลานได้ฟัง เหมือนกับ โอ้อวดหรือว่า เหมือนกับโอตัวเอง ไปเผชิญแต่ตามไม่จริงเราต้องอ้างพระพุทธเจ้า แล้วก็อ้างองค์หลวงตา องค์หลวงตาที่ท่านชัดเจนอยู่แล้วนะท่านก็บอกนี่นะ ก่อนที่ผมจะเข้าผมจะได้หลักจิตหลักใจ ให้ไปศึกษากับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นบอกว่าให้อยู่กับพุทโธเท่านั้นนะ อย่างอื่นอย่าไปคิด ตำรับตำราหรือว่าแนวความคิดอย่างอื่นนะให้เอาเข้าตู้เข้าหีบไว้ก่อนนะ ให้บริกรรมพุทโธอย่างเดียว หายใจเข้าพุทหายใจออกโธขาขวาพุทขาขวาซ้ายโธ <coughs> เวลาปัดกวาดเหวี่ยงขวาพุทเหวี่ยงซ้ายโธ มีสติสัมปชัญญะในตัวเอง นะอย่าให้เผลอไปทางอื่นนะ อันนี้คือหลวงปู่มั่นสอนหลวงตาหลวงตาก่อนท่านก็พูด เราจะได้ฟังเสียงหลวงปู่มั่นเมื่อไหร่หลวงตาพูดอย่างนั้นเราก็นำคำพูดของหลวงตานะ เอามาขยายผลอีก แต่นี่เรามาทดลองเลยสิทดลองอย่างหลวงตาหน่อยสิ ที่หลวงตาได้รับมาเนี่ยท่านก็บอกว่าอืม วันแรกเราทดทดทด หนักหนาสาหัสทีเดียว ที่เราเคยทำการทำงานมาหนักหนานะอย่าไปคิดเลยว่ามันจะหนักยิ่งกว่าการบังคับจิตใจการบังคับจิตใจให้เป็นสมาธิจุดนี้นะหนักมากๆหนักใจ เพราะพอบังคับใจ พอวันที่สองก็หนักที่สามก็หนักพอวันที่สี่ รู้สึกว่าเบา เบาบาง คล้ายๆว่าจิตใจ เข้าสู่ความสงบไปตามแนวแถวที่ตัวเองตัวของท่านต้องการ พอวันที่สี่ที่ห้าเท่านั้นแหละใจเป็นสมาธิใจเน่งเลยทีนี้ใจ อยู่ในกรอบเลยทีนี้ท่านบอกนี่แหละไม่เสื่อม สมาธิของเรา แน่นปึกและไม่เสื่อมนะ นี่แหละอันนี้ก็คือแนวแถวที่ องค์หลวงตาที่ท่านได้บอกได้กล่าวเพราะนั้นให้พวกเรา ได้เสี้ยวหนึ่งดีไหม ไม่ได้ทั้งหมดนะ ถ้าว่าเรา เอามารอแหละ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  มันไร้ประโยชน์ไร้คุณค่าจริงๆนะพระลูกพระหลานนะ ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะตั้งอกตั้งใจที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว นี่แหละวิธีการ ภาวนาต้องการปฏิบัติให้ยึดพุทโธเป็นหลัก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ขาขวาพุทขาซ้ายโธนะ นี่แหละ อันนี้แหละคือกรรมฐาน เบื้องต้นที่ว่าที่จะทำจิตใจให้สงบเป็นพื้นฐานแห่งความสงบ ให้พวก เรายึดจุดนี้แหละ แต่อย่างอื่นเราจะเอามานะ อย่าเอามาใช้ในวัดของเรา กรรมฐานนู้นกรรมฐานนี้ ที่พวกเราได้ศึกษา ยูเอ็นกงยูเอ็นก้าอะไรก็ตาม เราจะเอามาถ้าเอามาแปลว่าเดินผิดที่ผิดทางเสียแล้ว ถ้าเราอยู่ในจุดนี้เราต้องศึกษา เราไม่เชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราใช่ไหม ถ้าไม่เชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราอยู่ทำไม ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ตรงที่ เราไปศึกษาเราต้องการศึกษานั่น ไม่ใช่ว่าเราอาบน้ำที่หนึ่งไปสีขาที่หนึ่ง อย่างนั้นได้ยังไง อาบน้ำที่ไหนก็สีขาตรงนั้นขัดขี้ใครตรงนั้น นี่ก็เหมือนกันเราศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเชื่อ ในแนวปฏิปทาของหลวงปู่มั่นเชื่อ ในปฏิปทาของพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตาแล้วก็เชื่อ ในหลวงพ่ออินคงไม่โกหกพวกเราเนี่ยมันต้องเชื่อเป็นลำดับลงมาจากนั้นก็ลงมือปฏิบัติสิ ท่านให้ขุดทองตรงไหนก็ขุดสิตั้งใจขุดจุดนั้นอ่ะ มันไม่ได้ยังไงก็มาถามสิ หรือว่ามันขาดตัวบกพร่องเราก็รู้แก่ใจว่าข้าพเจ้า ขุดดูแล้วข้าพเจ้ารอแหละอ่อนอ่อนแอเกินไป ไม่ไปอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกกล่าวเราก็รู้แก่ใจ ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราทุกๆท่านเองนะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นให้ฟังความด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความที่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา จงไม่คงไม่โกหกต้มตุ๋นพวกพวกเราแน่นอนหลวงพ่อมั่นใจอย่างนั้น เกินร้อยเกินพันเกินหมื่นเกินแสนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นผู้หวังดีกับพวกเราท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นให้พวกเราตั้งอกตั้งใจภาวนานะศึกษานะ ให้มีความตั้งใจมั่นอย่างที่ว่าเนี่ยอย่างอื่นผมก็ไม่ได้ตำหนิ พวกเราท่านทั้งหลายกิจวัตรข้อวัดที่ผมเห็นก็เออเป็นที่ อุ่นใจพอใจสำหรับลูกหลานพาลูกพาหลานทั้งหลาย แต่เรื่องจิตภาวนาเนี่ยผมก็ยังเป็นห่วงอยู่ เออเพราะว่าเรื่องภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ หัวจิตหัวใจของพวกเรา เอออยู่ที่ไหนอย่าลืมตัวอย่างที่หลวงผมได้พูดนะ มันไม่ถึงร้อยปีแล้วต่างคนต่างไปต้อง ต้องการอะไร ต้องการลาภนะต้องการยศใช่ไหมต้องการสรรเสริญใช่ไหมต้องการอะไรอีก มีไหมเรามาบวชคราวนี้ครั้งนี้ หลวงพ่อ นี่เป็นผู้นำหลวงพ่อพาต้องการอะไร นี่แหละ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย มองดูถ้าว่าต้องการเหนือจากหลวงพ่อไปแล้วอยู่ทำไม มันแคบเลยในประเทศไทย ต้องการไปที่ไหน ถ้าว่า เชื่อมั่น ในพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเอา หลวงพ่อจะ แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว เรื่อง สิ่งภายนอกไม่ต้องห่วง อยู่อย่างพระอยู่อย่างสมณะ ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะ เมื่อเราทำ ดีแล้วตั้งใจดีแล้ว มรรคผลนิพพาน ไม่ไปที่ไหนหรอกรอเราอยู่นะแต่พวกเราทำมากัน ไม่ตั้งใจนะ เหมือนกับไล่ตะคุบเงานะลูกหลาน มันไม่ได้หรอก มันไม่ไม่ไม่มันไม่จริงจัง เพราะนั้นให้จริงจังนะพระลูกพระหลานศรัทธาญาติโยมน้องนุ่งทั้งหลายนะ ตอนนี้ไปเปิด mp3 ต่อเลยนะทีนี้ตั้งนั่งภาวนานะทีนี้นะนั่งขัดสมาธินะ ฟังเทศอีกสักกันหนึ่ง เพราะในการฟังเทศนะครับเป็นการฟังแนวความคิดจากนั้นก็ภาวนา ดูภาวนาไปเรื่อยพุทโธพุทโธไปเรื่อย